สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเฟิร์นใบเขียวกันอีกครั้งนะคะเราเปลี่ยนชื่อช่องนะคะเดี๋ยวน้องจอยจะงงเนาะวันนี้ก็มาหมุกบ้านนะคะของจอยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแป๊บแว็บเดียวนะคะน้องไม่ได้แต่งหน้าค่ะปึ๊บ ก็คือแว็บหนึ่งนะคะเจ้าของสวนส่วนเจ้าของสวนอีกท่านนึงเนี่ย พี่บอยไม่อยู่นี่คือไปทำงานหรือไปไหนคะจอยหลับนะคะระหว่างเจ้าของบ้านหลับนะคะเราก็ขโมยได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เรามาดูต้นแรกของบ้านสวนพี่บอยกันนะคะ หูช้างด่างเหลืองเดี๋ยวถ้าเราเสียงดังมากเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะลงมาด่านะคะ เราก็มาแอบดูต้นไม้บ้านเขาเพื่อนๆดูหูช้างบ้านพี่บอยสิ เฟิร์นจะบอกว่าแอบถามเคล็ดลับบ้านนี้นะสวนพี่บอยอ่ะ เขาใช้น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวกับปุ๋ยสีฟ้าใช่ไหมคะจอย ผสมน้ำบ้านนี้ก็ใช้ปุ๋ยสีฟ้าไม่ได้ใช้ออสโมโคสใช่ไหม <laughs> แฟนพี่บอยบอกว่าไม่รู้เรื่องนะคะน้องจอยบอกว่าไม่รู้เรื่องก็เราดูนะคะนี่ โหหูช้างเขา สวยมากนะคะอันนี้เป็นแค่ต้นแบบ ที่ซื้อมาแยกมาใช่ไหมคะแยกมาจากสวนที่บ้าน ของจอยเนาะเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนะคะอันนี้ก็ มาให้เพื่อนๆดูแบบเป็น หายคิดถึงขั้นระหว่างสัปดาห์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปทำต้นไม้ตามไปอันนี้นะคะหูช้างของพี่บอยดู ใบใหญ่โอ้เจ้าของสวนมาแล้วนะคะว่าจะขโมยซะหน่อยค่ะไม่ทันแล้วนะคะ นี่นะคะ <laughs> อุ้ยเจ้าของสวนลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆก็เฟิร์นก็แอบมาถ่ายสวนพี่บอยนะคะอันนี้หูช้างด่างเหลืองนะคะ นี่อันนี้กล้วยอันนี้พี่บอยตัดแล้วใช่ไหมคะกล้วยแดงอินโด แดงอินโดอันนี้แดงอินโดไม่ทันได้เห็นลายเลยค่ะลายเป็นไงคะ ไหนต้นไหนนะคะอันนี้คือต้นไหนที่ประกวดนะพี่บอยต้นนี้เหรอที่ว่าเขาจะให้ประกวดอะ ต้นนี้ก็มีคนมาทาบทามอยู่นะคะ ดูใบดิดูใบใหญ่กว่าของเฟิร์นมือเฟิร์นอีก สวยไหมเพื่อน เคล็ดลับคือใช้น้ำซาวข้าวใช่ไหมคะพี่บอย ผสมกับปุ๋ยอ๋อต้นข้างหลังนะคะน้องจอยอันนี้เหรอ อันนี้คือด้วยความที่ เพื่อนๆอาจจะเห็นเนี่ยมันช้ำน้ำเพราะว่ามันด่างเยอะนะส่วนมากหูช้างถ้าสีจัดเนี่ยออกเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยช้ำน้ำจริงๆพี่บอยก็ปล่อยให้ใบมันแก่แล้วตัดใบออกแต่ว่าถ้าเป็นของเฟิร์นบางทีอ่ะเพื่อป้องกันการลามเฟิร์นก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ดูบ้านนี้เขาแบบด่างชัดทุกใบนะคะ อันนี้อะไรคะเนี่ยทำไมใบมันมีแค่นี้คะ
นั่นมันไง
อันนี้
เสียนมันไง นอกเสียนแล้ว
เสียนเหรอคะ
ใช่
หูช้างมีเสียนด้วยเฟิร์นก็เพิ่งรู้นะเนี่ยมันเป็นใบที่แบบใบเล็กๆเหมือนใบเลี้ยงใช่ไหมพี่บอย อันนี้ดอกมันออกเป็นดอกแล้วดอกนี้เราขยายพันธุ์ได้ไหมอะพี่บอย
ได้อยู่นะ
ทำไงอะ เจ้าของสวนก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวไว้มาหาคำตอบมาให้เพื่อนดูนะคะ
ผสมกันหรือเปล่า
ต้นนี้ที่เขาบอกให้ประกวดใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้งอกออกมาที3ใบซ้อนนะเพื่อนๆ ดูความใหญ่ ดูความใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ต่อมาดูต่อไปนะคะ ของสวนบ้านพี่บอยก็จะมี บอนกระดาษด่าง จริงๆก็ด่างงั้นๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทำเป็นขิงเจ้าของสวนนะคะ ก็ถือว่าแบบลายเขาจัดจ้านนะ ใบนี้เพิ่งออกมาใหม่มันเลยยังแบบไม่ได้ช้ำน้ำอะไรมาก เพราะช่วงนี้คือฝนเริ่มซาลงแล้วนะคะ ที่นี่ไม่ค่อยตกเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังมีอยู่บ้าง ช่วงฝนตกแล้วก็ไม่ถ้าเป็นไม้ด่างก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะมากนะคะ อันนี้หูช้างด่างเหลือง พี่บอยอันนี้แยกมาจากลูกนั้นเหรอ อันนี้ต้นนี้น่าจะแยกมาจากต้นนี้นะคะ เพราะลายเหมือนกัน อันนี้แยกมาใช่ไหมคะ
แยกแม่มันอยู่ตรงนั้นนะ
ไหนแม่ นี่เหรอ แม่หรือเปล่า
แม่มันต้นนี้ มันยุบมา
นี่เหรอตอนนี้แยก
อันนี้ลูกมันอันนี้ลูก
ก็คือตอนแรกโต โอ้โห ไหนแม่
เนี่ยแม่มันต้นนี้ต้นสวยๆอ่ะ
อันนี้ต้นแม่นะคะ มันเหมือนแบบช้างมิ้นทำไมถึงยุบ
มันยุบ
ตอนแรกใหญ่กว่านี้เหรอคะ
ใช่ฟอร์มมันฟอร์มนุ่นเลยเนี่ยมันยุบ
หรือว่าน้องได้น้ำซาวข้าวเยอะไปหรือเปล่า
ไม่ฝนไง
<laughs> อ๋อ
นี่ไงนี่ลูกมีต้น
หน้าฝนก็ยุบ
อันนี้ลูกมัน
ต้นไม้ที่นี่เขาแข็งแรงนะคะ ส่วนพี่บอยนิคมพัฒนานะคะ ไป search ในกลุ่มต้นไม้ระยองก็จะเห็นแกอรุณสวัสดิ์ทุกวันนะคะ ไปติดต่อขอซื้อต้นไม้แกได้นะคะ นี่อันนี้มาต่อมาอันนี้อะไรคะพี่บอย
มาคอมหลัง
วาคอมด่างไม่ใช่ไอศครีมใช่ไหม
ไม่จะกินอยู่ข้างๆนี้
วาคอมด่างนะคะเพื่อนๆ
รับเหล็กอ่ะ
เมื่อก่อนก็เจ้าของสวนขออนุญาตไปรับลูกกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะพาชม
แสนนั่นน่ะเมื่อก่อนไอ้ตานีต้น
อันนั้นตานี อันนี้วาคอมเมื่อก่อนต้นเท่าไหร่คะ
มันแสนเหมือนกันนั่นน่ะ
อันนี้ที่เห็นเนาะลายประมาณนี้ 6-7 หมื่นแล้วเนาะเมื่อก่อนอะตอนนี้ล่ะคะ
ใช่
อันนี้ได้มาเท่าไหร่
ได้มา2,000นี่
2,000 อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวเมียรู้นะคะ เดี๋ยวเบาๆนะคะ อันนี้ <laughs> เราไม่ได้เตรียมกับเมียเจ้าของสวนนะคะ พี่บอยมีต้นไหนปล่อยไหมคะ ต้นไหนต้นละ150คะ ต้นนี้ไหม เผื่อมีคนอยากได้
นี่ไง150
พี่บอยบอกต้นนั้น150เก็บไว้ตรงนั้นแหละค่ะ อันนี้ตานีด่างนะคะเพื่อน ลืมถ่ายแดงอินโดให้ดูออกหน่อแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาอวดนะคะ เดี๋ยว
นี่ออกจะไม่รู้จะออก
<laughs> คือเรียกว่าเป็น partner ที่ไม่น่าคบนะคะ อันนี้ต้นตานีด่างนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ว้าด่าง ว้าค่อมด่างก็เนี่ยลายดูดิ เพื่อนๆดูลาย เมื่อก่อนต้นแบบนี้นี่คือราคาไม่ธรรมดาเลยนะ มันเสน่ห์ของไม้ด่างเห็นไหมมันจะไล่โทนสีนะคะเพื่อน เรียกว่าช่วงหน้าทำกระทงที่แล้วนะจูมเนาะ พาน้องจูมมาด้วยนะคะ น้องจูมนั่งอยู่นู่น ช่วงหน้าทำกระทงที่แล้วอ่ะ เราน่าจะเอาแอบขโมยใบพี่บอยเนาะไปทำใบสี เหมือนได้ยิน ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นบอนหูช้างอีกต้นนะ โหแต่บอนหูช้างพี่บอยเขา หลาย อันนั้นเป็นตานีนะคะเพื่อน เดี๋ยวเฟิร์นจะเดินอ้อมให้เพื่อนดูนะ เดี๋ยวให้เห็นแค่นี้ก่อนนะ อันนี้ก็น่าจะว้าไอศครีมนะ ถ้าเฟิร์นจำไม่ผิด หนูจูมาดูต้นไม้ไหมคะ ว้าไอศครีม เมื่อก่อนนี่คือมูลค่าส่วนนี้นับ เหยียบล้านได้นะคะ ถ้าราคาต้นไม้แรงๆเมื่อก่อนนะ เพราะว่าเราเล่นต้นไม้ตั้งแต่ช่วงราคาแรงด้วยนะคะ โห ดูใบเขาดิคะ นี่เราแสงแดดธรรมดานะ พี่บอยก็ใช้น้ำซาวข้าวกับปุ๋ยเขียวประจำ ดูนะคะ กึ่งแดดกึ่งร่ม สังเกตว่าฟอร์มต้นไม้พี่บอยจะสวยเพราะว่าจริงๆแกมีเวลาดูแลนะคะ ส่วนเฟิร์นเองเนี่ยก็ตามอัตภาพค่ะ กินปุ๋ยบ้างไม่กินปุ๋ยบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะเอากองทัพหอยทากแอบมาปล่อยนะคะเพื่อน เพราะว่าพี่บอยชอบขิงส่วนเราเยอะนะคะ ดูลาย โอ้โห ลายแบบ แล้วดูใบเขาใหญ่มาก ใคร เดี๋ยวเฟิร์นจะต้องแบบมาขโมยไปสักต้นหนึ่งอะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูอันนี้หูช้างเขาออกลูกแล้วนะ เนี่ย หูช้างเขาออกลูกแล้ว เห็นไหม ไม่ธรรมดาจริง อันนี้ฟลอริดานะคะ ฟลอริดาพี่บอยก็สวยอยู่ เห็นตั้งแต่เป็นหน่อเล็กๆนี่ คนสวยของเราตานีด่างนะคะ ตานีด่างใบสวยมาก พี่บอยซื้อมานะคะ ตั้งแต่ ฟอร์มเล็กๆอยู่เลย โห ถ้าฟอร์มนี้นี่ เดี๋ยวเฟิร์นรอหน่อเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนี่ ทักเฟิร์นไว้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าหน่อออกเฟิร์นขยายได้แล้วเดี๋ยว จัดจำหน่ายไปเลยนะคะเพื่อนๆราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไป อันนี้น่าจะเป็นกล้วยธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ นอกจากนั้นนะคะ ส่วนพี่บอยเองก็ยังมี black coral นะคะ อันนี้เป็น black coral นะ สังเกตมันจะไม่ใช่เมจิกนะ เมจิกจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นสีดำ ถ้าอยู่กลางแดดมากๆจะดำเลยนะคะ จะดำแบบนี้ แต่อันนี้ของพี่บอยจะเป็นเมจิกกาย ซึ่งมันจะเขียวๆดำๆนะ coral นี้เมื่อก่อนราคาแรงมากนะคะ เรามาดูต่อไป อันนี้เป็นโมจิโต้นะคะเพื่อน โมจิโต้ของพี่บอยสวยมากนะคะ ใบใหญ่ เฟิร์นเองก็เอาของพี่บอยไปต้นนึง ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะ หาไม่เจอ น่าจะหอยทากกินไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นช้างเขียวที่ว่า ถึงมันจะยังไม่ออกสีด่างมากนะคะ เป็นไข่ช้างเราก็ปลูกไว้ ประดับบ้านนะคะ ทำรายได้ได้นะคะ นี่ อันนี้รู้สึกจะเป็น อันนี้เฟิร์นนึกชื่อไม่ออกอะจำไม่ได้ รู้สึกจะเป็น ออดิบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นออดิบด่างนะ ชื่อออดิบนะ ถ้าจำไม่ผิดโหแล้วด่างดู สังเกตออดิบจะคล้ายๆบอนกระดาษ ด่าง แต่ว่าใบเขาจะเป็นสีด้าน ดูอันนี้ก็สวยมากนะคะ แต่สีเขาจะไม่มันเท่าบอนกระดาษนะ อันนี้จะเป็นสีด่างๆด้านๆ นี่บอนกระดาษ สังเกตไหมอะเมื่อกี้ออดิบนะ ด่างๆด้านๆบอนกระดาษจะเงาเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็บอนกระดาษบ้านพี่บอยเขาก็จะคุมด้วยหญ้าฟางนะคะ แล้วพอตั้งตากแดดแบบเหมือนให้น้องเขาโดนแดดอ่ะ อันนี้ใบใหญ่มากนะ น้องเขาโดนแดดใบเขาจะชี้ขึ้น เป็นเหมือนพัดอ่ะ เป็นเหมือนตาลปัตรพัด แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงในร่มที่เพื่อนๆเห็นน่ะ ใบมันก็จะแบบลาบบานๆออกนะคะ ก็เพื่อนๆอยากได้ทรงไหนก็ลองเลี้ยงเอา แต่ว่าพูดถึงอ่ะ ถ้าจะให้แข็งแรงใบแบบโอ้ แข็งแรงเลยเนี่ย ต้องเลี้ยงอย่างนี้นะคะ เพื่อนเลี้ยงกลางแดดจะดีมาก อันนี้น่าจะเพิ่งเอาลงนะคะ น่าจะเป็นด่างมิ้นท์ น้องจูมชี้ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้มีมิโดรินะคะเพื่อน แต่จริงๆอ่ะเฟิร์นว่ามิโดริอ่ะหน้าตาคล้าย Morning Dew มากเลยนะคะ กับ lemon lime ถามว่าต่างกันยังไง จริงๆเฟิร์นว่าอันนี้เหมือน Morning Dew แต่พี่บอยบอกว่าเป็นมิโดรินะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ยังไงก็บอกหน่อยเนาะ อาจจะใบเล็กหรือเปล่า เพราะบ้านเฟิร์นคือ Morning Dew อันเนี้ยเห็นปะก้านเขียว เมื่อก่อนเฟิร์นเคยทำรีวิว Morning Dew นะคะ กับ lemon lime ถ้า lemon lime เนี่ยเหมือนกันเลย แต่ก้านดำ เนี่ยเพื่อนดู แทบไม่ต่างกันเลยนะคะ ก้านดำกับก้านเขียว หรือว่ามิโดริอ่ะจะเหมือน lemon lime ทุกอย่าง แต่ว่าก้านเป็นสีเขียวนะเฟิร์นคิดว่านะ ดูลายมิโดริของบ้านพี่บอยดิโห สีแบบแป๊ดมาก สีแป๊ดมากเลยนะคะมิโดริ อันนี้ก็เสน่ห์จันแดงนะคะ อันนี้ นางกวักด่าง แต่ว่าด่างไม่เยอะนะคะ ด่างน้อยแต่ด่างนะนะคะเพื่อน ก็เรียกว่าอันนี้ดงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปอีกที่ อันนี้มาสวนเล็กๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกรีนอะไรสักอย่างที่แถมมานะคะ กับพี่บอยตอนนั้น แล้วก็ อันนี้เป็นช้างเขียวของแกนะคะ ดงช้างเขียว ช้างเขียวเนี่ยบางทีอ่ะบางคนเขาก็บอกว่าไม่ต้องซื้อให้เสียเวลา เพราะมันไม่กลายนะคะ มันแบบไม่กลายเป็นเหลือง แต่สำหรับเฟิร์นกับพี่บอย เฟิร์นว่าเคยเลี้ยงมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันก็ออกมาเป็นเหลืองได้นะ นี่ที่บ้านนี้เขามีจงอางด้วยนะคะเพื่อน แต่ไม่แน่ใจว่าใช่จงอางด่างที่ เฟิร์นเคยเอาหัวให้ไปซื้อแยกกันไปอ่ะแล้วไปปลูกไม่แน่ใจว่าน้อง แฟนพี่บอยได้ซื้อมาหรือเปล่านะคะ แต่ของบ้านเฟิร์นด่างไปแล้วนะ ก็เรียกว่า เรียกว่าเรามาอัปเดตต้นไม้สวนพี่บอยกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะให้เพื่อนดูอีกอันนึง นี่เงินไหลมาด่างขาวนะคะ ร่างกลายของบ้านนี้นะคะ กับอีพี เงินไหลมาด่างขาวบ้านนี้เขาแบบเลี้ยงแบบไต่เสาปูนนะคะ ก็ถือว่าสวยนะ อันนี้คือที่มันแห้งเนี่ย ก็เพราะว่ามันด่างจัดแล้วก็ช้ำน้ำ จริงๆเมื่อก่อนนี่ตัดขายเป็นข้อๆนี่ราคาอย่างดีเลยนะคะ เมื่อก่อนตกข้อละ1,500นะ ก็เรียกว่าวันนี้เราก็พามาอัปเดตสวนพี่บอยกันนะคะ มีต้นไม้ด้านในอีกแต่ว่าพอดีพี่บอยกับน้องเจ้าของบ้านเขาก็ไปรับลูกอยู่นะ ไปรับลูกกลับจากโรงเรียน เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตใหม่ งั้นวันนี้เฟิร์นก็ขอปิดคลิปนะคะ ไปด้วยต้นไม้สวยๆจากสวนพี่บอยนะ บ๊ายบาย